สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดี FC ทุกท่าน นี่กะลงมา สิพากันลงมายามโต่งยามต้อนหั่นแหละป้าลุงเอ้ย ลงมา มาเบิ่งหมากแตงนำป้าลุงเด้ หมากแตงกำลังเป็นหมากป้าลุง มันขึ้นค้างแล้ว โตนี้ยังบ่ทันสักค้างซ้ำป้าลุงเอ้ย นี่ มันบ่ค่อยว่างเลย บ่ทันสักค้าง สิเป็นหมากแล้วแหละป้าลุงเอ้ย นี่ จนบ่มีเวลาเด้ สวนหมากแตงกะป้าลุงเอ้ย พอแต่ได้กินนี่แหละ ปลูกหมากแตงกะป้าลุงเอ้ยเด้ แล้วกะเห็นหมากหนึ่งป้าลุง โตสักค้างแล้วมันกะขึ้นค้างเบิดแหละป้าลุงเอ้ย โอ้ เด้ มันเป็นพุ่มเป็นพุ่ม แต่ว่าบ่มีบ่อนสักค้างนะ บ่แม่นหมากแตงเด้ป้าลุง หญ้าเด้นี่ หญ้าขึ้น นี่พวมกำลังเป็นดอกเลยป้าลุง กำลังเป็นดอกงามเลยเด้ โอ้ โตสักค้างแล้วมันกะขึ้นค้างเบิดแล้วป้าลุงเอ้ย โตบ่ทันสักค้างกะยังเลียดินอยู่หั่นแหละป้าลุงเอ้ย ลงมายามโต่งยามต้อนกับน้องคิดป้าลุงแต่เช้าๆ บรรยากาศดีป้าลุง บรรยากาศตามท่งไฮ่ท่งนา พร้อมรถคู่ใจเฮาเอง สายลุยเด้คันนี้ป้าลุงเอ้ย โอ้ บรรยากาศตามท่งไฮ่ท่งนาเฮา นี่ ลงมากับน้องคิด น้องคิดเข้าป่าแล้วป้าลุงเอ้ย น้ำกะไหลแฮงอยู่ป้าลุง ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็เลยลงมายามโต่งยามต้อนก่อนนาว่ะ นี่ เป็นตามีบ่เด้ป้าลุง ถ้าน้องคิดมาก่อนป้าลุง น้องคิดยังไปทำธุระแป๊บหนึ่งป้าลุง โต่งต้อนเฮากะบ่ใหญ่ดอกป้าลุงเด้ ส่ำนี้แหละ พอดีเต็มล้อมมันพายเลยป้าลุง ว่าเฮ็ดคลองน้ำลงมาในนี้ป้าลุงเอ้ย เด้ ประมาณนี้แหละป้าลุง
นี่ป้าลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง ตื่นนอนมากะลงมายามโต่งเนาะ
แม่น มีบ่ โอ้ ป้าด น่าสิมีหลายว่ะ
เบิ่ง มาเบิ่งนะป้าลุง ว่าสิมีหรือบ่
เบิ่งกันป้าลุง
ใส่กระสอบเลย
แม่น
นี่แหละป้าลุงเอ้ย ฝนตกเฮาก็ลงมาหายามโต่งยามต้อนแต่เช้า มื้อคืนนี่บ่ได้มาป้าลุง สงสัยพ่อตากับแม่ตามามื้อคืน มีน้องมิตรมา เห็นบ่จุน่ะ เห็นบ่จุ
โอ้ เพิ่นกำลังแกะป้าลุง
กำลังแกะอยู่ป้าลุงเอ้ย เบิ่งสิถอกใส่นี่ก่อน ถอกใส่กระต่าก่อน กุ้งมันก็เน่าเบิดแล้วป้าลุงเอ้ย
แม่น นี่กะปูแตกออกแล้วนะ
ได้ส่ำนี้แหละป้าลุง โต่งแรก โต่งแรกป้าลุงเอ้ย ยังอันโต่งที่สอง
มีสองโต่ง
แม่น มีสองโต่ง
แล้วตรงนี้เฮายังสิไปโต่งหนึ่งอีกป้าลุงเอ้ย อุ้ย มีฮอดปลาบ่น่ะ
โอ้ย ปลาค่อนะป้าลุง มันลงแต่เมื่อคืนนี่เบิ่งทรง
ปลา
มันลงแต่เมื่อคืนแล้วมันซ้ำเบิดป้าลุง กะปูนี่ก็บ่เอาก็ได้ ปลากะตาย
ป้าลุง
ปลา
นิล
มีปลา
ปลานิล
มีปลานิล
แม่น
โอ้ สงสัยอันพ่อตามายามแล้ว แล้วก็บ่ได้ลงมายามอีก ป้าลุงเอ้ย มันก็เลยตาย ตายไปนำ มาโต่งที่ 2 ป้าลุง
สวัสดีป้าลุง
มากับน้องคิดป้าลุงเอ้ย แต่เช้าๆเลย นี่ เดินทางเข้าป่าป้าลุง สิไปโต่งที่ 2 มากับน้องคิดสองคนป้าลุงเอ้ย เสียงหยัง เห็ดกะบ่ออกเนาะ เห็ดปวกกะบ่ออกแน่ นี่ ไปยามโต่งนำกันเด้อป้าลุงเด้อ โอ้ น้องคิดนำหน้าเลยป้าลุงเอ้ย นำหน้ากัน ไปพ้อกันอยู่โต่งเด้อป้าลุง มาฮอดฝายแล้วป้าลุงเอ้ย ปลาตัวฝายเพิ่นกะ ฝายเพิ่นอยู่ลุ่ม ฝายน้องมิตรป้าลุง นี่ก็เป็นคันน้อง คันฝายน้องมิตรป้าลุง เด้ น้องคิดไปฮอดแล้วป้าลุงเอ้ย พี่น้องคิดออกทางนี้ ไปทางนี้ ทางนี้ พี่ นี่ป้าลุง ออกทางนี้แหละป้าลุงเอ้ย
เอาป้าลุง โต่งที่ 2 ป้าลุงเอ้ย
มาโต่งที่ 2 ป้าลุง จักสิมีหรือบ่
เขา
เจ้าเข้ามาเอาก่อนป้าลุงเอ้ย เล่นเอา
แม่น
ธรรมดาฝนตกก็ต้องมีปลาแหละป้าลุงเอ้ย อันนี้มีแต่กุ้ง มีแต่ซิวป้าลุงเอ้ย
ปลาบ่ลงซ้ำ
เจ้าเข้ามาเอาก่อนป้าลุงเอ้ย
แม่นเถอะ
โอ้ เอากระต่ายมาน้องคิด
อย่าไปลง
เอากุ้งเมื่อก็เอามาเลือกเอากุ้งไปเลย
แม่นเลือกเอากุ้ง
ถอกเอาก็เอามาเลือกเอากุ้ง
เอามา ถอกพอแล้วก็เลือกเอากุ้งไปลง
กุ้งตัวเป็นมันก็ยังมีอยู่ปะลุงกุ้งตัวบ่ทันตาย
แม่น เบิดเราลง
ฝนตกพอ ป้าบ่มีปะลุง
แม่น
แต่ก็คือเก่า มันอยู่ใกล้เฮือนก็เลย มาหันเขาปะลุง เขามาเอาก่อน
แม่นเขามาเอาก่อน
ตรงที่สองผ่านไปปลาใหญ่บ่มีปะลุง
แม่น
หลายปะลุงเอ้ยปลาเฮาก็ได้บ่หลายมาเฮานี้น้องมิตรก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วปะลุงคลิปหน้าพบกันใหม่ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อปะลุงเด้อ
แม่น